ก็ตามสเต็ปแล้วครับระบบ
ครับผม ระบบทีมเนาะ
ครับผม
น่าจะระบบทีมดีทั้งคู่เลยฮะ
ครับเอาโดนตัดได้ครับ ได้ยิงไหม ไม่ได้ยิงผม
อืมเออฮะ
นี่เจ้าตาลครับ
ครับตาลเจ้าของเพจครับ THEDUM ยี่สิบสี่ฮะ
ครับผม
ขวัญใจสาวแก่แม่ไม้ฮะผู้เล่นหมายเลขยี่สิบสี่ของเต็งหนึ่ง เอ้ยเต็งหนึ่งป่ะเต็งหนึ่งเอสสนธยา
สนธยาครับเอ็กสนธยาเอ็กเต็งหนึ่งครับ
ใช่ฮะ คอปเปอร์ เป็นผู้รักษาประตูเจโยฮะ
ครับผม ล้มเมื่อกี้ฮะ
รอ
หล่อลื่นฮะ
<laughs>
ได้ยังเป็นบอลของเดบิวต์
โอ้โหพลิกลูกนี้
โอ้ลูกนี้เจ้าตาลครับแม่หลง
ในแชทมาบอกว่าตื่นหรือยังฮะคุณอาทิตย์
<laughs> ได้นอน
โอ้เล่นมาไม่เข้าใจลูกนี้กัน
ได้นอนหรือเปล่าแค่นั้นแหละมาหรือยังฮะโดมยาดองฮะ
คืน ใช่ฮะ ไพรัตและครอบครัวฮะ
ครับผมแถวนี้แถวนี้ต้องเรียกโดมยาดองครับฉายาเขาฮะ
ใช่ฮะ
แต่ถ้าอยู่แถวภาคกลางก็คุณเพ
โอ้โหเจ้ากุ๊กยังไปกระแทกบอลไม่ได้
ออกบอลเร็วมาครับ อาจะเจ้าตาลหรือเปล่าโอ้โดนเข้าข้างหลังครับ
โอ้ยโดนเข้าจากด้านหลังฮะ
นี่ฮะ
ได้สวนแล้วสนธยา
เจ้าตาลออกไปทางซ้ายครับได้ยิงไหม โอ้เรียบร้อยไหมฮะโอ้โห
โอ้ ยเข้า
เข้าหน้า ตัดบอลได้ครับเจ้าตาล โอ้ลูกนี้ แหมจ่ายไม่ดีครับ
ยังช่วยกันได้ดีฮะ
โอ้แต่ยังไม่ผ่านนี่ครับ เจ้ากุ๊ก เข้าขวาแล้วฮะ เจ้าตาลโยกหลบครับเลาะไปริมเส้นด้านซ้ายใส่ซ้ายเข้ามาครับ
ดักไว้ได้หมดฮะ
ก็ยังไม่แม่นครับออกบอลเร็ว อย่างได้ครับ จ่ายยัดเข้าไปเจ้ากุ๊กยังไงครับโอ้โหลูกนี้ หมายเลขยี่สิบสอง เอาลูกนี้ยังไงครับเรียบร้อยฮะโอ้เรียบร้อย โดนช่วงท้ายครึ่งแรกครับ
แหมบุกเพลินๆครับสนธยาเจอดีบิวเอ็ก
ไทยครับโอ้ใหม่
ใช่ฮะ
มาอีกทีมาโผล่อยู่
บิวก็จะไม่เอาแค่สกอร์นี้สกอร์เดียวครับพี่ก้อง
ก็น่าจะ ต่างหน้าต่างตาบุกเอา ลูกต่อไปครับ
ใช่ฮะ
เอาลูกนี้เป็น อย่างไม่ได้ครับเดบิวต์ เป็น
โอ้ย
เป็นโค้ชครับของทีมอุบลคิดฮะในรายการช้าง
ใช่ฮะ
เอฟ เอ ครับครับ แหม่บุกไป ถล่มราชนาวีนะ
ครับผมพี่ก้อง รายการนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยครับถ้าเกิดไม่มีสปอนเซอร์นะ
เอาลูกนี้เกือบไปแล้วครับ
โอ้ยเปิดมาพอดี
ยังไงฮะโอ้โห
จับบอลก็
เอาลูกนี้จ่ายไม่ผ่านครับแม่
โอ้โหเปิดมาก็ไม่ดีฮะ
สนธยาได้ขึ้นเกมมาใหม่ครับออกไปด้านขวา ยกขึ้น อ้าวโดนตัดได้อีกแล้วครับพลิกไอ้โอ้โห power play ฮะ ถ้าโดน
โอ้โหโดนตัดแล้ว
นี่ฮะโดน
ไม่ฟาเด้อยิงซัดเลยฮะ
โอ้โห ครกนะฮะอยู่
สนตยาซัดอือ
โอ้โห อยู่ใน นี่ฮะจ่ายบอลเร็วก็ รีบไปหน่อยครับ
พลิกยิงด้วยซ้ายจังหวะนี้
ใจยิงแล้วโอ้โห ออกมาด้านซ้ายครับหมายเลขสิบสามสนธยา เลาะริมเส้นขึ้นไป โดน เจ้ากูขาจังหวะจ่ายไม่ได้ครับเมื่อกี้
คอปเปอร์ เจ้าตาล โอ
โอ้โห้
ยลูกนี้แม่ขันรอบแรกคู่ที่
ห้าไหม
คู่ที่ห้าใช่ไหมฮะ
ครับ
ครับผม
คู่ห้าแล้วคู่สี่คู่ห้าดิไอ้คู่สี่
คู่สี่ใช่ไหมฮะ
คู่สี่คู่สี่
ขออภัย
คู่สี่ครับขออภัยครับ
น่าจะคู่ที่สี่ฮะ
หมาใหม่ครับสนธยายังไม่ ได้ลูกตีเสมอก็ตั้งหน้าตั้งตาบุกครับยังไม่ไม่หมดเวลาครับ เจ้าโยได้โอ้โห
ตบเลยไหมเจ้าโยโอ้โหกดไม่ลง
กลมคิกอินของเต็งหนึ่งเอ็กซ์สนธยา
เข้าสู่ช่วงทดเวลาบาดเจ็บของการแข่งขันครับพี่ก้อง
กรรมการบอกว่าทดเวลาหนึ่งนาทีครับ นี่ครับ
ครับผม
ได้โต้แล้วครับยังไงครับไม่ลูกนี้ยังมีเวลาครับสนธยา เก็บบอลได้ ออกมาซ้าย ได้ไหมโอ้
ส่วนท่านใดที่ไม่มีเวลาดูในไลฟ์สดครับสามารถดูย้อนหลังได้ในเพจอ่า YouTube ฮะ Easy Go on ที วี ครับออกไปเที่ยวง่ายๆในแบบของเรา
ครับ
เราจะทำการลง เทปแรกตามตารางครับเราจะจบกันประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับพี่ก้อง
ครับผม
แล้วก็ จากรอบแรกแล้วก็จะแข่งรอบสี่ทีมสุดท้ายอีกประมาณสองแมตช์แล้วก็นัดชิงชนะเลิศอีกหนึ่งแมตช์
ครับผมโอ้ลูกนี้
ครับ นี่ก็ดรีกีผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมรายการ ทู เอส Ultimate X กินแซ่บ Super Cup by
ยามฟูดครับ
สยามฟู้ดฮะนี่เจ้าโยฮะ แชมป์ห้าล้านจากรายการ ทู เอส ฮะ
ไหนลองยิงครับอืม
ครับเนี่ย
ยังแย่งบอลกันอยู่เอาปั๊มบอลได้ครับ
คอปเปอร์คอปเปอร์ฮะพาบอลไปเองคอปเปอร์ซัดด้วยขวาครับโอ้โห
เอาเรียบร้อยได้ครับเต็งหนึ่ง ออกมาทางเจ้ากุ๊กครับ
ผู้รักษาประตูเจ้าโย
ครับผม
ออกบอลซ้ายมาไอ้นี่
เจ้าตาลครับ
เดอะดัมครับเจ้าตาลนะ คอปเปอร์ตาลอีกครั้งหนึ่ง
จังหวะจ่ายบอลอยู่ครับไม่มีก็ เล่นชิงหนึ่งสองกับประตูครับ
ครับผม โอ้โหบอลไวมากฮะพลิกมาลูกนี้โอ้โหพลิกได้สวยโย เจ้าตาล ขวัญใจสาวแก่แม่ไม้ครับนักเตะหมายเลขยี่สิบสี่คนนี้
ครับผม โอ้ดูใหม่ครับ
โอ้ดู ครับผม ตั้งเกมเข้าใหม่ฮะสนธยา
ไม่ได้ก็ขวางบอลไปมาครับหาช่องอยู่ครับ
โยอึมซองนี่ หรือจะโย ทู เอส ดีครับพี่ก้อง
เอาลูกนี้โดนตัดไปแล้วครับ
โดนตัดแล้วครับ เจ้าเปอร์
โอ้โห
โอ้เจ้าตาลครับ
แหม
ตามสูตรนะฮะเริ่มเกมใหม่ครับ เต็งหนึ่งเอ็กซ์สัญญาคอปเปอร์ ตาล เจ้าโย โยตาลอีกครั้งหนึ่ง เจ้าโยตอนนี้ดันสูงแล้วเจ้าโย
นี่ขนาดครึ่งแรกครับนี่เล่นดันสูงนะครับ
ใช่ฮะ โอ้โหเป็น บอลทางใต้นี่เพชรกันไวจริงนะพี่ก้องเนาะ
ครับผม
ได้ปล่อยโอกาสได้เปิดพื้นที่ได้เล่นเลยนะบอลแต่ บอลของทีมทางภาคใต้นี่
อย่างเอาบอลลงได้ไหมเอาลูกนี้โดนผลักครับหรือเปล่าครับ
โอ้โหดู อากาศร้อนนะ
โอ้ลูกนี้ไม่เข้าใจกันครับจ่ายย้อนหลังมาไกลเลยครับ
จ่ายมาลูกนี้ เจ้าตาลโอ้โหตาลโดนบีบแล้วฮะเจ้าโยก็ยังลงไม่ทัน
อย่างบึกขึงได้อยู่ครับ
ยังได้อยู่อะ
เออลูกนี้ โดนผัดเป็ดไก่ไปลิ้นพันกันแล้วครับคุณตั้มฮะ
ใช่ฮะ
ครับผม
กะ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 เลยกะเลย เกมการแข่งขันต่อครับผมครับ แทงมา
มีไงหมาดเยอะแยะเนี่ยริมเนี่ย
ยังได้ไหมลูกนี้สนธยาไม่
อืมเซเว่นอยู่
ผู้เล่นหมายเลขสี่ครับส่งบอลไปให้ผู้รักษาประตูเจ้าโยครับ เจ้าโยอีกครั้งหนึ่ง เดอะดำครับ เจ้าของเพจ ถ่ายรูปฟุตบอลในเกาหลีฮะแหมเพจเขาเอ่อขวัญใจสาวแก่ไหมไม่
ครับผม สาวแก่แม่ไม้เรียกได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเปล่าฮะ
ใช่ ใช่ครับผมเพราะน้องมีความฟิตครับ
ได้ยิงไหมโอ้โหลูกนี้
นำวอนได้สวนแล้วเจ้าตาลจะบังอย่างบังไว้อยู่โอ้โห
เอาสองหนึ่งครับ ยังไงครับโอ้ยจ่ายแล้ว
เล่นใกล้ๆฮะเต็งหนึ่งเอ็กซ์สนธยา
คุณต่อลงมาครับ
คุณคุณต่ออภิชิตฮะลงไปแล้วฮะ
ครับ ผู้จัดรายการฟุตบอล
จากยักษ์แสดครับ
ครับผมอุดรธานีครับ
อุดรธานียักษ์สี่ ผ่านตัวเองมาทำงานที่ประเทศเกาหลีใต้นะฮะ
ครับ
มง
โอ้ลูกนี้
ตามคุณอาทิตย์สุนทรพิษนะฮะ
ครับโอ้ทำไมลิ้นพันกันนะ
ซ้ายโค้งๆครับลิ้นพันกันแล้วกิน ผัดไก่ใส่
<laughs>
สมุนไพรกันถ่ายรูปกับอันนี้ตั้งแต่ทีมชาติไทยครับคุณอาทิตย์ฮะ
ครับผม
สามารถแวะมาที่สนาม นิคมอุตสาหกรรมเพียนดงได้เนาะ
ครับผมมาหาของกินก่อนก็ได้ครับอืมมาแวะชมแวะเล่นกันสักแป๊บหนึ่งครับ
ใช่ฮะ ใช่ฮะแล้วก็แวะมาทักทายที่กองอำนวยการ
<laughs>
นี่แหละครับสิ่งที่เราต้องการ
นี่แหละฮะไปไหนแล้วก็ต้องการของกินครับ
ใช่ครับผม
โอ้ย
ยังติดคอปเปอร์คอปเปอร์เจ้าตาล ตาลเดือดำครับเจ้ากุ๊กผัวยายแขยิงลูกนี้โอ้ยมาอยู่บ้านแล้วครับ
ได้ยิงครับโอ้โห ไม่ ครับ
เจ้านัทน่าจะไปอยู่บ้านแล้วฮะตอนนี้น่าจะจบแท็กแล้ว
อ๋อน่าจะเลิกเล่นแล้วมั้งครับ
จบแท็กกลับไปอยู่บ้านเราแล้วฮะ
อ๋อกลับไปอยู่บ้านแล้วแล้วฮะอ๋อ
ใช่ฮะ
อาจจะอาจจะไปหาเดินสายอยู่แถวบ้านครับ
ใช่ฮะเพราะเห็นไปเล่นอยู่โอ้โหจังหวะนี้แหมเด้อะดำ
โอ้โหลูกนี
โยโยชิมุระไหมฮะแล้วก็เจ้าเต่า
เอาลูกนี้ครับอือหือครับ
ตาฮะ บอลเข้ามือซื้อผู้สาผู้เจ้าโยส่งมาให้ดำ
เจ้า ตาล ออกซ้ายครับ
ตาลฮะ สายมาอย่างได้ผู้เล่นหมายเลขเจ็ดสิบเจ็ดครับ
ไปครับ
เจ้าตาลอีกครั้งหนึ่ง
ไปเจ้าตาลออกขวาไปเจ้ากุ๊ก
งัดใหม่ได้จบไปจบกุ๊กผัวยายแขกโอ้เปิดพาบอลมาตรงกลาง
โอ้โห เหลี่ยมตัดเข้ามาครับ
จะจบเองเลยไหม
ออกซ้ายโอ้โห
โอ้โหตามน้ำจังหวะนี้ครับแหม
เจ้า
โอ้ตอนนี้ยอดผู้ชมร้อยกว่านะครับพี่ก้อง
ครับผม
โอ้โหทาง
โอ้ยอะไรฮะ
ผู้โอ้โห เสียได้ได้ไหมจังหวะนี้พลิกมา
โอ้โหไม่ได้อีกฮะ
งัดโอ้โหมันยังถลำไปฮะ แต่คอปเปอร์เดอะดำเดอะดำงัดมาลูกนี้
โอ้โหไม่ได้ยิงครับไม่นั่งเชียร์นะ
จะรู้โอ้โห ครับผมสาวๆน่าจะออกมาดูช่วงบ่ายๆหรือเปล่าพี่ก้องถ้าแดดร่มลมตก
นักกีฬาครับ หรือว่าน่าจะแห้งครับ
มีส่วน <laughs> เจ้ากุ๊ก
<laughs> แหมเพราะ
กุ๊กเอาบอลซ้ายมาเจ้าบลูบลูอีกครั้งหนึ่ง ตัดมาโอ้โห
โอ้โห
มุมแคบจังหวะนี้เลยเจ้ากุ๊กครับออกบอลขวาไปเดอะตาล เจ้าตาลครับเดอะดำมาเปิดสายโอ้โห
โอ้โหยกเบาไปครับ ช่วงท้ายเกมนะครับ
ใช่ฮะผมตอนนี้เข้าสู่ช่วงท้ายเกมการแข่งขันช่วงครึ่งเวลาหลังแล้วผม
จะ ยิงกันไม่ได้ต้องตัดสินด้วยการยิงจุดโทษครับซันเดย์ครับ
ครับ ใช่ครับเราจะตัดสินผู้แพ้ชนะโดยการยิงลูกโทษที่จุดโทษครับ
ออกสายไปเจ้าคัปเปอร์โอ้โห
โอ้ยคอปเปอร์ยิงจังหวะ สุดลูกนี้เดอะดำครับยิงโอ้ย
แล้วโอ้โห ยิงไปติดครับ
ติดบล็อก ครับติดบล็อก
ได้ครับ แต่ก็ยังทำไม่สำเร็จครับเจ้าดำ
คอปเปอร์
ตาลดำได้ยิงครับโอ้โห
เดอะตาล สรุปเดอะดำครับเดอะดำตาลเนี่ยเจ้าตาลซัดด้วยสายจังหวะนี้
ครับ ได้ยิงครับไม่ โมโหครับเรียกชื่อผิดนะฮะ
เจ้าบลูบลูแทงไปตามช่องได้ซัดเลยครับ
เอาเรียบร้อยเป็นเจ้ากุ๊กแน่นอนใช่ไหมไอ้ยืนทางขาเนี่ย
เรียบ ใช่เลยฮะโอ
โอ้โห้
ยเรียบร้อย
รู้ว่าผมตอนนี้ตาไม่ค่อยสว่างฮะ
ใช่ ทับมัว
ตาตามัวครับโอ้โหโดนผลักครับลูกนี้เจ้าตาเขา
โอ้โห
วันนี้เขาเล่นดีครับเพราะว่าเขาเคยชินกับสภาพอากาศแบบนี้ครับโอ้เรียบร้อยครับ
โอ้
เจ้าคอปเปอร์หรือ
ยโก ไหมหลบไปตัวนึง
แหมวันนั้นแกล้งรายการ ทู เอส นี่แกล้งหมดเรี่ยวหมดแรงพอเจ้าสาวเดินมาใกล้โป๊โป้ถ่ายรูปเขาเฉยครับ
ใช่ครับ โอ้โหเจ้าโยซัดลูกนี้อุ้ย
โอ้โห ก็
แหมโดน ผัดไก่ใส่สมุนไพรเข้าไปฮะ
ครับผมวันนี้แหละครับ
ครับผม
ก็คนละพันสองพันแล้วแต่จิตศรัทธาครับโอ้โหลูกนี้ครับแม
ซัดเลยโอ้
่
ส่งให้อเล็กซ์ครับอเล็กแทงมาตรงกลาง
โอ้โหลูกดีครับ
ได้ไหมเจ้าโย
อย่าง
อืมยังเจ้าตาลยังเบียดโอ้เจ้าโยครับทำฟาวยังไม่สา
โอ้โห โอ้จะไปสั่งอะไรผมเห็นเดินเติมตั้งแต่เช้าแล้วฮะ
เออ
แหมอย่าแซวมากนะเดี๋ยวเขินนะโอ้ลูกนี้เจ้าตัน
โอ้ตกมา โดนเจ้าตาลสวนแล้วจังหวะนี้ปีเตอร์ปีเตอร์ไล่พวกมากระแทก
โอ้โห โดนกระแทกครับเจ้าปีเตอร์น่าจะไม่รอดครับโอ้ลูกนี้ยังไงครับได้แล้วล้อริมเส้นไปโอ้โดนกวาดไปครับ
โอ้โห
โดยเจ้าตาลครับไปไม่ได้ครับ ยกขึ้นมาครับ ดีดออกมาครับเจ้าโย เอาเป็นเจ้าปีเตอร์ครับได้แล้วครับไปยังไงฮะได้ยิงไหม เอา ยกขึ้นมายังไงได้ยิงไหม โอ้โหชนเสาครับ โอ้ลูกนี้เจ้าตัน เข้าไป ช่วยกับตันไพรัตได้ครับ ออกด้านซ้ายไปครับยังเป็นเจ้าปีเตอร์ครับเข้าไปช่วย ลูกนี้ยกขึ้นมาก็ยังไม่ได้ครับ เป็นเจ้าโยชิมุระครับ ได้ของบอลอยู่โอ้ลูกนี้ ก็ ผลก็โปรยปลายความชุ่มฉ่ำมาเล็กน้อยครับ น่าจะไม่ตกเยอะครับ เจ้าคอปเปอร์ เอ้าลูกนี้แม่เกือบเสร็จเจ้าเต๋าครับ ทิ้งหนึ่งสองครับโอ้ย
อนุชาโอ้โห โดน เปลี่ยนลูกนี้
เจ้าแฮก
ยังบังวันไม่ได้ฮะบริมาณยี่สิบสี่ครับเจ้าตาล เป็นน้องทรายฮะ ส่งมาตรงกลางครับเจ้าตาลอีกครั้งหนึ่ง คอปเปอร์
ลูกนี้
โอ้โหลูกนี้ลูกลื่นนะ แทงมา เจ้าตาลครับโยกอีกครั้งหนึ่ง
โอ้ลูกนี้
โอ้โหลูกนี้แหมหลุดไปหนึ่ง
ออกไปให้เจ้าโยทางด้านซ้าย
เจ้าโยกลมหน้าซัดเองเลยไหมจังหวะนี้โอ
โอ้โหเรียบร้อยเหมือนกันครับแม่
้
ยกมาใหม่ โอ้ยลูกนี้ครับแม้
โอ ยแฮ่กเกอร์ตี้ครับ
เจ้าตาลครับได้ยิงโอ้โหยิงดี
โอ้โห หมุนลงมาเล่นเกมรับนะตอนนี้อเล็กซ์ เราดูเกม แล้วเทคนิคการเล่นของทั้งสองทีมครับนี่ ว่าทีม ระดับนี้เขาเล่นแบบไหนฮะปีเตอร์ปีเตอร์ได้ไหมชกไปเล่นลูกนี้
เอาติดครับยังไงครับลูกนี้ เอาเรียบร้อยไหมฮะ